เป็นลบนะครับ อัตราการหลอมละลายสูง แต่ว่าการเริ่มอาร์คมันจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าลวดเชื่อม มันร้อนแค่1 ใน 3นะครับ มันจะ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับ เป็นช่องที่แชร์เทคนิคหรือว่าประสบการณ์เกี่ยวกับงานเชื่อมนะครับ ก็หลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้พูดถึงการเชื่อม ต่างๆ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ซึ่งผมพยายามหยิบเอา ชิ้นงานหรือว่าท่าเชื่อมในหน้างานที่เราพบเห็นบ่อยนะครับ หรือว่า เป็นสิ่งที่เรา จะต้องเจอนะครับในการเชื่อมนะครับ ซึ่งพยายามจะเอาสิ่งตรงนั้นนะครับมาสาธิตให้ดูนะครับ เพื่อที่จะได้ว่าไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับ จะไม่ได้ว่าจะเมคขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ช่องของผมเนี่ย มียอดซับยอดวิวอะไรเยอะๆผมไม่ได้มีวัตถุประสงค์อย่างนั้นนะครับ ซึ่งผมมีวัตถุประสงค์ในการสร้างช่องนี้ขึ้นมานะครับ ก็เพื่อว่า คนที่เขามาดูผมตรงนี้นะครับ ได้นำเอาองค์ความรู้ ไปใช้นะครับ ไปประกอบอาชีพทำมา หากินนะครับ หรือว่าเอาไปต่อยอดงานของเขานะครับ ตรงนั้นผมจะดีใจมากนะครับ ถ้า เกิดว่ามันเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆ อาจจะมีคนมาดู หลายร้อยหลายพันหลายหมื่นคนนะครับ แต่ว่ามีแค่ 10-20 คนเนี่ย ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ที่เขาเอาตรงความรู้ตรงนี้ไปทำมาหากินได้นะครับ ซึ่ง นั่นแหละครับ เป็นวัตถุประสงค์ของช่องของผมนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้ชอบผมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า อย่าให้ความไม่ชอบนะครับ มาปิดกั้นนะครับ หากคุณ ชอบที่จะศึกษานะครับ ลองไปดูช่องอาจารย์ท่านอื่นนะครับ ที่เขาสอนงานเชื่อมอะไรก็มีที่คนเก่งๆอยู่เหมือนกันนะครับ ในช่องของเมืองไทยนะครับ หรือว่าช่องต่างประเทศก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ นั่นแหละครับ อย่าให้ความ อคติ ความไม่ชอบนะครับ มาปิดกั้นการเรียนรู้นะครับ เพราะว่าคนเรามันมีเคมีไม่ตรงกันเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ผมวันนี้นะครับมี คอมเมนต์นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ ผมว่าทุกคนก็น่าจะอยากรู้เหมือนกันนะครับ ก็คือว่า นะครับ หัวเชื่อมกับ สายกาวนะครับ ตัวนี้หัวเชื่อมกับสายกาวนะครับ ซึ่งมันมีการต่อในลักษณะที่ แตกต่างกันนะครับ ซึ่งมันมี2ช่องให้เสียบแหละ ถ้าถามว่าเสียบกลับกันได้ไหมนะครับ ผมตอบตรงนี้เลยว่าได้นะครับ ได้นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับ มันจะมีผลแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็คือ โดยปกติแล้วนะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ ก็จะเป็นตู้อินเวอร์เตอร์ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ตู้เชื่อมแบบกระแสตรงนะครับ ก็คือจะมีขั้วนะครับ ก็คือขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ สิ่งที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับ ก็คือโดยทั่วไปแล้วนะครับ หัวตัวนี้นะครับจะต่อเป็นขั้วบวกไว้นะครับ หัวตัวนี้จะต่อเป็นขั้วบวกนะครับ แล้วตัวนี้จะต่อเป็นขั้วลบนะครับ แต่ถ้าถามว่าตัวนี้จะต่อเป็นขั้วลบได้ไหม อันนี้จะต่อเป็นขั้วบวกได้ไหม ก็คือต่อได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็ถ้าหากว่าเรา พูดถึงในทางทฤษฎีจริง ๆ แล้วนะครับ การเชื่อมโดยกระแส ตรงนะครับ มันจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็จะ DCEN กับ DCEP นะครับคราวนี้ DCEN นะครับ มันจะย่อมาจาก Direct Current นะครับ Electrode Negative นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับต่อเป็นลบนะครับตัวนี้ต่อเป็นลบก่อนนะหัวเชื่อมต่อเป็นลบนะครับ สายกราวต่อเป็นบวกนะครับ หากเราเชื่อมในระบบนี้นะครับ ความร้อน 70% นะครับ ก็คือ 2 ใน 3 นะครับ จะมาอยู่ที่ตัวชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายนะครับ ผมจะมา พูดให้ฟังว่าเราจะ ควรจะเลือกแบบไหนนะครับ ให้เหมาะกับงานเรานะครับ อันนี้พูดถึงทางทฤษฎีไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีลองเชื่อมให้ดูด้วยนะครับ ทีนี้มันจะมีแบบที่ 2 นะครับ ก็คือ direct current electrode positive นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นบวกนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เราจะต่อแบบนี้นะครับ ไอตัวลวดเชื่อมเนี่ย มันจะให้ความร้อน 70%นะครับ ตัวชิ้นงานจะเหลือแค่ 30%นะครับ โดยทางทฤษฎีนะครับ คราวนี้นะครับพอเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเราก็สามารถต่อกลับขั้วได้นะครับ เราจะต่ออันนี้เป็นลบ อันนี้เป็นบวกก็ได้นะครับ คราวนี้เราจะเลือกได้ตอนไหนล่ะ ว่าเราจะควรที่จะเชื่อมแบบไหนนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาสรุปกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมให้ดูในแต่ละขั้วก่อนนะครับ ก็คือถ้าตัวนี้เป็นบวกนะครับจำง่ายๆ ถ้าตัวนี้เป็นบวกนะครับ ความร้อนจะอยู่ที่ขั้วบวก 70% นะครับ ไม่ว่าตัวนี้จะเป็นหัวเชื่อมหรือว่าจะเป็นชิ้นงานนะครับ ถ้ามันเป็นขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกจะร้อนกว่า นะครับ2ใน3นะครับ ส่วนขั้วลบจะ1ใน3นะครับ ก็เหลือ 30%นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมให้ดู เสร็จแล้วตอนท้ายนะครับ เรามาดูแนวเชื่อมกัน เสร็จแล้วเราก็มาสรุปกันว่า เราควรจะเลือกแบบไหนนะครับ ในการเชื่อมงาน ในแต่ละประเภทนะครับ ซึ่งมันจะมีประโยชน์มากนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะสามารถเลือกได้ เราจะแตกต่างจากบุคคลทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเชื่อมกันดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เหล็กตัวนี้นะครับ ในการลองเชื่อมดู โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเชื่อมกันครับ ครับ ตอนนี้เป็นชิ้นงานที่เราจะ ลองทำการเชื่อมดูนะครับ ก็คือแนวแรกนะครับ ผมจะเชื่อมแบบ DCEN ก่อนนะครับ ก็คือ หัวเชื่อมนะครับเป็นลบก่อนนะครับ หัวเชื่อมเป็นลบก่อนนะครับ แล้วก็จะมาเป็น DCEP นะครับ ก็คือหัวเชื่อมเป็นบวกเชื่อมในแผ่นเดียวกันเลยนะครับ จะได้เปรียบเทียบกันได้ถูกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายแบบ Arc Shot นะครับถ่ายผ่านเลนส์นะครับ ให้เราเห็นบ่อหลอมละลายอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเราก็จะมาสรุปกันว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยแต่ละ การต่อขั้วแต่ละแบบเนี่ยมันเหมาะกับงานแบบไหนนะครับก็อย่าลืมดูไปจนจบนะครับเพราะว่าตรงนั้นสำคัญมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเชื่อมกันเลยครับ ครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการต่อขั้วแบบกลับไปกลับมานะครับ หัวเชื่อมเป็นลบนะครับตัวนี้หัวเชื่อมเป็นบวกนะครับเดี๋ยวเรามาลองเคาะดูพร้อมกันนะครับ นี่นะครับแนวเชื่อม ก็คือหากสังเกตทางลักษณะทางกายภาพก็คือ แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เดี๋ยวพวกตรงดีเทลอะไรเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันตอนท้ายนะครับเดี๋ยวเราดูใกล้ๆกันก่อนนะครับอันนี้เป็นหัวเชื่อมเป็นลบนะครับ กระแสไฟลวดเชื่อมผมใช้ เท่ากันหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหัวเชื่อมเป็นบวกนะครับแนวเชื่อมค่อนข้างที่จะกว้างกว่านะครับแล้วก็เรียบแบนกว่านะครับอันนี้จะค่อนข้างที่จะแคบกว่านะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับโอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองการเชื่อมแบบกลับขั้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น DCEN กับ DCEP นะครับซึ่งหัวเชื่อมเป็นบวกกับหัวเชื่อมเป็นลบนะครับหากเราสังเกตแนวเชื่อมนะครับทางกายภาพก็คือแนวเชื่อมจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับก็คือถ้าเป็นหัวเป็นลบเนี่ยแนวเชื่อมจะค่อนข้างที่จะแคบนะครับ แคบแล้วก็นูนกว่าเล็กน้อยนะครับ โดยในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยหากเราไปขัดดูโครงสร้างนะครับการเชื่อมแบบ หัวเชื่อมเป็นลบเนี่ย จะมีอัตราการหลอมละลายหรือว่าหลอมลึกที่สูงกว่าการเชื่อมแบบหัวเชื่อมเป็นบวกนะครับ ก็คือแนวเชื่อมเป็นหัวเชื่อมเป็นบวกเนี่ยแนวเชื่อมจะค่อนข้างที่จะกว้างกว่านะครับแล้วก็แบนกว่านะครับเนื่องจากว่า อย่างที่ผมได้บอกไปครั้งแรกนะครับว่า ถ้าเกิดขั้วไหนเป็นบวกนะครับขั้วนั้นจะร้อน 70% นะครับ พอลวดเชื่อมร้อน 70% เนี่ยลวดมันจะหลอมละลายได้เร็วมากนะครับมันจะหลอมละลายแล้วมันจะเติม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 ลงไปนะครับทำให้เนื้อโลหะเนี่ยแผ่แบนออกมานะครับ แตกต่างกันจากระหว่าง ลวดเชื่อมเป็นลบนะครับก็คือตัวชิ้นงานมันจะร้อนนะครับพอร้อนปุ๊บเนี่ยเวลาเชื่อมเข้าไปเนี่ยพอชิ้นงานมันร้อนเนี่ยมันจะมีอัตราการหลอมละลายที่ค่อนข้างสูงนะครับตรงนั้นนะครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงว่า ขั้วไหนควร เชื่อมงานประเภทไหนนะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับหากเราต้องการอัตราการซึมลึกที่ค่อนข้างสูงนะครับ เราก็ใช้หัวเชื่อมเป็นลบนะครับเหมาะกับงานเชื่อมหนาๆนะครับเหมาะกับงานเชื่อมหนาๆนะครับพวกนี้จะใช้ หัวเชื่อมที่มันเป็นลบค่อนข้างที่จะเชื่อมได้ค่อนข้างดีนะครับแต่หากเป็นเหล็กกล่องเหล็ก ตามบ้านเหล็กรูปพรรณอะไรต่างๆนะครับ ก็ใช้หัวเชื่อมเป็นบวกจะค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามันจะมาร้อนที่ตัวลวดเชื่อมเองนะครับพอมาร้อนที่ตัวลวดเชื่อมเนี่ยด้วยชิ้นงานที่เราของเราที่มันเป็นงานบางอยู่แล้วนะครับโอกาสการทะลุมันก็จะ ต่ำลงมาอีกนะครับการเชื่อมแบบกลับขั้วเชื่อมก็จะประมาณนี้นะครับหากเราไปส่องโครงสร้างแบบมาโครดูนะครับเราจะเห็นนะครับแล้วผมจะขึ้นรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คาดว่าคงเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะมันเป็นประโยชน์มากนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับ การอาร์คนะครับมันจะมีความรู้สึกแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับก็คือ การหลอมละลายของขั้วบวกเนี่ยมันจะหลอมละลายเร็วมากนะครับซึ่งมันจะหลอมละลายแบบปุ๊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 บเลยนะครับแต่การหลอมละลายของหัวเชื่อมที่มันเป็นขั้วลบเนี่ยมันจะหลอมละลายค่อนข้างช้านะครับแต่ว่ามันก็จะรู้สึกหลอมละลายอยู่แต่ว่ามันจะรู้สึกแตกต่างกันอยู่นะครับยังไงลองเอาไปเชื่อมดูนะครับจะแล้วสังเกตนะครับมันจะรู้สึกแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับไม่นิดนึงนะครับก็คือเห็นได้อย่างชัดเจนตรงนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันจะเจอเลยนะครับหากลวดเชื่อมเป็นลบนะครับ ย้ำอีกทีนะครับหากลวดเชื่อมเป็นลบนะครับอัตราการหลอมละลายสูงแต่ว่าการเริ่มอาร์คมันจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าลวดเชื่อม มันร้อนแค่1 ใน 3นะครับมันจะการเริ่มอาร์คครั้งแรกนะครับมันอาจจะ ลวดมันอาจจะติดได้ง่ายนิดนึงนะครับก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่ามีผลกับความแข็งแรงค่อนข้างเยอะนะครับก็คาดว่าคงเป็นประโยชน์นะครับลองเอาไปฝึกกันดูลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่เขาสนใจแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เรียน ในสถาบันนะครับหรือว่าอยาก รู้เกี่ยวกับงานเชื่อมนะครับให้เขาได้รู้ตรงนี้นะครับก็ผมจะทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ